สวัสดีค่ะ หมอน้ำหวานจากบ้านสุขใจแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้ขอมาแนะนำตัวหนังสือสรุปเวชกรรมไทยภาคทฤษฎีค่ะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะครอบคลุมตัวคัมภีร์ทุกคัมภีร์ที่มีอยู่ในหนังสือกองประกอบ รวมไปจนถึงการซักประวัติตรวจโรค การใช้ยาเฉพาะโรค การนวด แล้วก็ธรรมชาติบำบัดค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งแผนกแผนขอแล้วก็แผนไทยประยุกต์เลย โดยที่สิทธิพิเศษของคนที่สั่งซื้อหนังสือสรุปของเราไม่ว่าวิชาไหนก็ตาม ก็คือจะได้เข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ ซึ่งเรามีทำวิดีโอไว้ให้หมดแล้ว เข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ จะเข้าไปดูกี่ครั้งก็ได้ แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่ในสถาบัน จนไปถึงสอบสภา หรือสอบสภาผ่านแล้วอยากจะกลับเข้ามาทวนก็ได้เช่นกัน ในกลุ่มเราจะสอนเนื้อหาให้อย่างละเอียดเน้นความเข้าใจแล้วก็จุดจำเพื่อที่จะไปใช้ในการสอบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่จำเป็นที่จะต้องอัปเดตเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้ตลอดอยู่ในกลุ่มเรียนค่ะ รวมถึงในกลุ่มเรียนเนี่ยก็ยังจะมีสรุปของเภสัชกรรมไทยในเวชนะคะ แล้วก็วรโยคาสารพร้อมทั้งสอนให้อยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามทาง LINE แอดได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ตามนี้เลย รวมถึงเรามีสรุปทุกวิชาเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยด้วยค่ะแล้วรวมถึงแบบฝึกหัดด้วยนะ ถ้าสนใจสอบถามได้เลยค่ะ